If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อังกฤษเรียกสมิธโรเสริมทัพโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เอมิล สมิธโรดาวเตะในสังกัดสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ถูกทีมชาติอังกฤษเรียกตัวติดธงเป็นครั้งแรกสำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก นับเป็นการมีชื่อติดธงสิงโตคำรามเป็นครั้งแรกของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลังเจ้าตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนมาทุกชุดไล่เรียงตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งอยู่ในชุด ยู สิบเจ็ด ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นดังกล่าวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามเซาเกตจะไม่สามารถใช้งานมาคัส แรดฟอร์ด เจมส์ วอร์ดพาว เมสันเมาท์ และลุคชอ ที่มีสภาพร่างกายไม่พร้อมสำหรับการลงสนาม หลังจากถูกเรียกตัวติดธงในช่วงก่อนหน้านี้ รายชื่อ ยี่สิบสอง นักเตะทีมชาติอังกฤษ ผู้รักษาประตู จอห์น สโตน พิกฟอร์ด แรมเดล กองหลัง อเล็กซานเดอร์ อาร์โน ชิเวล โคอาดี เจมส์ แม็กควาย มิง สโตน วอลเกอร์ กองกลาง เบลลิงแฮม เฮนเดอร์สัน ฟิลิป ไรท์ กองหน้า อับราฮัม โฟเดน กิลิต เคน ซาก้า สเตอร์ลิง อดใจรอไม่ไหว ไว้กระสันดวลโรนัลโดที่โอลด์แทฟฟอร์ด เบนไวท์ ปากันหลังอาร์เซนอลระบุชัด ตนตั้งเป้าหมายที่จะได้ดวลเกือกกับคริสเตียโนโรนัลโด ดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ด ช่วงต้นเดือนหน้า พร้อมเผยตนมีญาติเป็นแฟนบอลปีศาจแดง เบนไวท์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของอาร์เซนอลเผยว่า ตนกำลังตั้งตารอการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดบิ๊กแมตช์ในวันพฤหัสบดีที่ สอง ธันวาคม เพราะต้องการสัมผัสบรรยากาศตอนแฟนบอลเข้ามาชมเกมเต็มความจุที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด รวมถึงการได้ปะทะกับคริสเตียโนโรนัลโด กองหน้าชาวโปรตุเกสของปีศาจแดง หลังพักเบรกโปรแกรมทีมชาติรอบนี้ อาร์เซนอลมีคิวลงเตะสองนัด ออกไปเยือนลิเวอร์พูล และเปิดบ้านรับมือนิวคาสเซิล ก่อนออกไปเยือนแมนยูไนเต็ดที่โรงละครแห่งความฝัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมกับยูไนเต็ด ปราการหลังชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีกล่าว หลังถูกถามว่ากำลังตั้งตารอเกมเยือนนัดไหนมากที่สุด ผมอยากจะดวลกับคริสเตียโนโรนัลโด ก่อนหน้านี้ผมเคยไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาแล้ว แต่ตอนนั้นมีแฟนบอลไม่เต็มความจุของสนาม ดังนั้นมันคงจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน ความจริงอีกอย่างคือ ผมเคยไปชมเกมที่นั่นด้วย ตอนนั้นพวกเขาเจอกับเชลซีเมื่อไม่กี่ปีก่อน คุณลุงของผมเป็นแฟนบอลยูไนเต็ด ท่านเลยพาผมไปด้วย การได้เล่นที่สนามต่อหน้าแฟนบอลจำนวนมากๆแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะสัมผัสอย่างมากเลย ปัจจุบันอาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง หลังคว้าชัยในลีกมาสามนัดติด และตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับห้าในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเรียบร้อย โดยมี ยี่สิบ คะแนน จากการลงแข่ง สิบเอ็ด นัด ส่วนแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ หก มี สิบเจ็ด คะแนนจาก สิบเอ็ด นัด อาร์เตต้าเปิดใจถึงตำแหน่งมือสังหารจุดโทษของโอบามยอง หลังยิงพลาดสองลูกติด มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงบทบาทการเป็นมือสังหารจุดโทษอันดับหนึ่งของปีแอร์อเมริกโอบามยอง หลังเจ้าตัวยิงพลาดสองครั้งติดต่อกันในช่วงเวลาราวสองสัปดาห์ โดยในเกมล่าสุดที่เจ้าปืนใหญ่เอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ สไตรเกอร์ชาวกาบองได้โอกาสยิงจุดโทษแบบสวยๆ แต่เขากลับยิงพลาดไปแบบน่าผิดหวัง และเมื่อย้อนกลับไปในเกมชนะแอสตันวิลล่าสามต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หรือราวสองสัปดาห์ก่อน โอบามยองได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เป็นมือสังหารเบอร์แรกสุด ก็กดลูกนิ่งระยะ สิบสอง หลาไม่เข้าเช่นกัน ทำให้เกิดคำถามไปทั่วถิ่นเอมิเรตส์ ว่าควรเปลี่ยนบทบาทนี้ให้คนอื่นๆทำแทนเลยดีไหม สำหรับโอบามยอง ผมยังคงเชื่อใจในความสามารถของเขาอยู่เหมือนเดิม หากเขายังคงมีความเชื่อมั่น และแฮปปี้กับบทบาทนี้อยู่เหมือนเดิม ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทางนั้น อาร์เตต้ากล่าวกับ Sky Sport การยิงจุดโทษไม่เข้า มันเป็นเรื่องธรรมดาของนักฟุตบอลอยู่แล้ว นี่คือส่วนหนึ่งที่จะอยู่บนเส้นทางการค้าแข้งของเขาตลอดเวลา หน้าที่ของโค้ชก็คือพยายามช่วยให้แน่นอนขึ้นในครั้งต่อๆไปเท่านั้นเอง ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอดอินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เฟอร์ดินานด์ยอมรับลีลาของสมิธโรชวนนึกถึงสองตำนานปืนใหญ่ ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยอมรับว่าฝีเท้าและฟอร์มการเล่นของเอมิลสมิธโร กองกลางดาวรุ่งของอาร์เซนอล ทำให้เขานึกถึงอเล็กซานเดอร์เครปและโรแบร์ต ปิเรส สองดาวเตะปืนใหญ่ในอดีต ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอยู่ในเวลานี้ โดยเป็นคนยิงประตูชัยให้กับเดอะกันเนอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เอาชนะวัตฟอร์ดได้อย่างหวุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์ ทำให้เขายิงประตูติดต่อกันใน สาม เกมหลังสุด และช่วยให้ทีมไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบ เกม โดยอดีตกองกลางปีศาจแดงได้กล่าวชื่นชมแข้งรายนี้ว่า นี่คือทีม นี่คือทีมที่มีความเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นความกลมเกลียวที่ผมไม่เห็นในอาร์เซนอลมานานมากแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีใครที่จะฟอร์มดีไปกว่าเอมิล สมิธโรอีกแล้ว เขากระตุ้นเตือนผมว่าด้วยฟอร์มที่กำลังดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้ ผมคิดว่าเขาจะก้าวขึ้นไปอยู่ในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งสไตล์การเล่นของเขานั้นค่อนข้างจะคล้ายกับอเล็กซานเดอร์เครป เขาลงไปเล่นเป็นหน้าต่ำ สวมถุงเท้าคล้ายๆกัน ทั้งวิธีการเคลื่อนไหวและการควบคุมบอล เขาทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเสียหลักได้ตลอดทั้งเกม เขามีส่วนคล้ายกับเคปนิดหน่อย และคล้ายกับโรแบร์ต ปิเรสด้วย เฟอร์ดินานด์กล่าว แพชชั่นมาเต็ม ไว้ยินดีให้แรมเดลชกเข้าที่หน้า หากปล่อยให้ต้องออกแรงเซฟ อารันแรมเดล ผู้รักษาประตูอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปี ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับความรู้สึกของเขา ในการเฝ้าเสาให้กับอาร์เซนอล หลังเขาสามารถยึดมือหนึ่งมาจากแบรนด์เลโน่แบบถาวร และเบื้องหลังของเบนไวท์ที่เดิมพันสุดป่าเถื่อน เบนไวท์ กาเบรียล โทมิ และไม่ว่าเทียนี่หรือนูโน่ ทุกครั้งที่พวกเราเล่นร่วมกัน เราสนุกกับการเล่นเกมรับจริงๆ เบนไวท์มักจะพูดกับผมระหว่างเกมว่า หากเมื่อไรที่นายต้องออกแรงเซฟ เราต้องการให้นายต่อยหน้าเราได้เลย มันบ้ามากและสนุกมาก แมนซิตี้ทำเซอร์ไพรส์เล็งคว้าดาวยิงอาร์เซนอลเสริมทัพหน้าหนาว สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีก เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับอเลซองเดลลักแซตกองหน้าจากอาร์เซนอลมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานจากเกาโซเมกาโต ดาวยิงทีมปืนใหญ่ เหลือสัญญาค้าแข้งในทีมเอมิเรตสเตเดียมอีกเพียง แปด เดือนเท่านั้น และเจ้าตัวก็ตั้งใจที่จะไม่ต่อสัญญาใหม่ ทำให้เขาสามารถย้ายออกจากทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ รายงานจากเกาโซเมกาโตสื่อดังของอิตาลี ระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปิดเผยว่าพวกเขาให้ความสนใจดึงตัวลากาเซตมาล่าตาข่ายในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม และจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะในเดือนมกราคมนี้ รายงานดังกล่าวระบุว่าอาร์เซนอลตั้งใจจะขายนักเตะชาวฝรั่งเศสออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากพวกเขาต้องการเงินเพื่อเป็นทุนในการเสริมทัพในช่วงเวลาเดียวกัน โดยเป้าหมายอันดับแรกของมิเกลอาร์เตต้าอยู่ที่สองกองหน้าอย่างดูซานวลาโฮวิชและอเล็กซานเดอร์อิซัก ในส่วนของเป๊ปกัวเดียโอล่านั้น ก็ต้องการกองหน้าตัวเป้ามาเสริมแนวรุกเช่นกัน หลังจากที่พวกเขาพลาดการได้ตัวแฮร์รี่เคนมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมองว่าลากาเซตจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทั้งในเรื่องของฝีเท้าและราคา มาดริดต้องการ สี่สิบ ล้าน หลังลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเล็งกระชากตัวรุกสำรอง สโมสรเรอัลมาดริดทีมดังจากลาลิก้า ตั้งค่าตัวของมาโกอาเซนซิโอเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ท่ามกลางข่าวการเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล สองทีมชั้นนำจากพรีเมียร์ลีก ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี ต้องตกเป็นตัวสำรองในทีมของคาร์โล อันเชลติ โดยเจ้าตัวยังไม่เคยได้ลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีเลยแม้แต่เกมเดียว ตั้งแต่เปิดสนามเป็นต้นมา ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวในการตามหาแนวรุกตัวริมเส้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพวกเขาจะต้องเสียซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์สองกองหน้าคนสำคัญ ในการแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนมกราคมนี้ โดยมีชื่อของอาเซนซิโอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการจับตามอง รายงานจาก อี เอส พี เอ็น ระบุเพิ่มเติมว่า นอกจากหงแดงแล้วยังมีอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจในนักเตะทีมชาติสเปนรายนี้ หลังจากที่ทราบข่าวการประเมินราคาค่าตัวจากต้นสังกัดแล้ว ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอดอินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย